สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็คลิปแรกผมลงไปแล้วเนาะจะเป็นลาวพัฒนานะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับของปีใหม่นะครับวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ๆ แนวทางนะครับก็ยังเป็นสูตรเดิมแนวทางเดิมเนาะพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับ ในค่ำคืนนี้สามัคคีผมให้ไปที่เลขสอง กับเลขแปด รูดที่รูดที่แปดนะครับ แปดก็จะมีที่แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สามตัวสองแปดสามนะครับ ส่วนลาว ลาวสามัคคีเนาะสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ให้ไปที่เลขหกกับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองห้า สองหก สองแปด หกห้า หกเจ็ด หกแปด สามตัวหกสองห้านะครับ สำหรับแนวทางเนาะหยุดมาหลายวันเนาะพี่ๆเนาะก็ท่านใด ยังไม่แน่ใจนะครับก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับพี่เนาะรับชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ หรือว่าท่านใดชื่นชอบเนาะก็จัดได้เลยนะครับแนวทางเนาะขอให้ปังๆก็แล้วกันคืนนี้ ทุกๆแนวทางนะครับ ลาวอาเซียนนะครับ อาเซียนคืนนี้ ส่วนตัวผมชอบนะครับพี่เลขหกเนาะ ส่วนตัวนี่ชอบนะครับเลขหกนะครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามตัว ศูนย์หกเจ็ดนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับค่ำคืนวันที่สองนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะทั้งสามรอบนะครับเฮงๆปังๆนะครับรวมถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับวันนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ